เท่าที่ลองเบื้องต้นนะครับ อัตราการเร่งเนี่ยดีขึ้นมากเลยนะครับ คือเหยียบแล้วไม่มีการหน่วงนะครับ แล้วก็ boost ติดไวขึ้นเลยนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมานะครับสาธิตนะครับ การติดตั้งนะครับ เป็นท่อนะครับ เป็นท่อแทนยางนะครับ เป็นท่อนี้เป็นท่ออลูมิเนียมนะครับผมยี่ห้อ Flex นะฮะก็จะมาติดกับคันนี้นะครับ Ford Ranger นะครับจะเป็นเครื่อง 2.2 นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเลยครับว่าผมทำอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับท่อเดิมนะครับผมนี่เป็นท่อยางเดิมนะครับ ผมใช้ cable tie รัดไว้นะครับ ตรงนี้นะครับมีการแตกนิดนึงนะครับ จะเห็นตัวน้ำมันเครื่องนะครับซึมออกมานะครับบริเวณนี้นะครับ ผมก็เลยใช้ cable tie รัดไว้ก่อนนะครับตัวนี้นะฮะสำหรับรถฟอร์ดนะครับจะเป็นตรงนี้นะครับที่เขาจะแตกเพราะว่าจังหวะรถนะครับอัดหรือเร่งนะครับ ก็จะมีการบีบนะครับ boost ติดๆหนักๆก็จะมีการบีบ แล้วก็เวลาเราถอนคันเร่งปุ๊บตรงนี้จะโป่งนะครับ เพราะว่าตัวลิ้นผีเสื้อตรงนี้มันจะปิดสนิทเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวลมนะครับลมชุดสุดท้ายจากเทอร์โบนะครับทำให้ตัวท่ออินเตอร์ตรงนี้โป่งขึ้นนะครับ นี่นะฮะ หรือตอนเราเร่งนะครับ เรากดคันเร่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอาการโป่งเหมือนกันนะครับ นี่นะครับทำให้เกิดการหน่วงเล็กน้อยนะครับ มีการหน่วงนะครับ ตรงนี้แต่ท่อยางเดิมเนี่ยนะครับ ก็จะมีประโยชน์อย่างหนึ่งคือว่าลดอาการสั่นได้นะครับ เวลาเราขับเนี่ยจะมีการสั่นถึงบริเวณคันเร่งนะครับ สั่นถึงตัวรถได้นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราใส่ท่ออลูมิเนียมเข้าไปปุ๊บเนี่ย อาการสั่นจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ1ตัวนะครับนี่นะฮะแล้วก็นะครับจะมีข้างล่างอีก1ตัวนะครับ ชุดนี้นะครับ อันนี้จะไม่ค่อยแตกนะครับ แต่ก็เขาจะเป็นเซตของเขานะครับ เปลี่ยนชุดข้างล่าง1ตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวท่อ Air 4อีก1อันนะครับนี่ผมจะแบ่งนะครับ คลิปนะครับเป็น2ช่วงนะครับ คือช่วงแรกนะครับ เป็นการเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เป็นท่อ Enter ตรงนี้นะครับ ชิ้นหนึ่งแล้วก็ อันนี้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ โอเคครับคราวนี้เดี๋ยวผมก็จะแกะกล่องให้ดูนะครับ อันนี้ผมก็แกะมาส่วนแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น นี่นะครับก็จะเป็นวัด boost นะครับ วัด boost ก็เดี๋ยวผมจะ สาธิตนะครับ วิธีการติดตั้งในคลิปคลิปถัดไปนะครับ นี่นะครับเป็นวัด boost นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นท่อนะครับ เป็นท่อ Air 4นะครับ คือส่วนของตรงนี้นะส่วนกรองนะครับ เข้ากรองเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลสเดี๋ยวส่วนรายละเอียดเนี่ยผมจะอธิบายใน คลิปที่2นะครับ นี่นะฮะ ก็ อันนี้นะครับจะเป็นที่เราจะมาเปลี่ยนในคลิปนี้ก็คือจะเป็นท่ออินเตอร์นะครับ จะเป็นท่ออินเตอร์ของ Flex นะฮะ นี่นะครับตัวนี้นะครับที่เราสังเกตนะครับจะเป็น ตัวนี้จะเป็น ceramic coating นะครับ ceramic coating เนี่ย ก็คือเขาจะใช้ในงานอุตสาหกรรมนะครับก็พวกพ่นหลังคานะครับพ่นวัสดุต่างๆที่ไม่อยากให้ความร้อนเนี่ยมันเข้าไปแล้วก็ไม่อยากให้ความร้อนเนี่ยออกมานะครับตัวนี้สามารถกันได้ดีนะครับ จะมี2ชิ้นนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นปากจากปากเทอร์โบก็จะเล็กหน่อยนะครับจะเป็นเล็กหน่อย นี่นะครับจะสั้นเลยนะครับสั้นแค่นี้เองนะครับ อันนี้จะเป็นท่อยาง Flex นะครับส่วนเข็มขัดนี้ผมเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นเข็มขัดชนิดกันคายนะฮะนี่นะครับทุกเส้นเลยครับทุกจุดผมใช้เข็มขัดชนิดนี้หมดเลยนะครับ นี่นะครับเขาก็จะมีเข็มขัดมาให้นะครับเป็นชุดเข็มขัดนะครับที่ผมสั่งพิเศษเพิ่มเข้ามานะครับเป็นชุดเข็มขัด ที่เป็นเข็มขัดชนิดสปริงนะครับ แล้วก็จะเป็นท่อยางนะครับ นี่ท่อยางต่างๆนะครับคือต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ หน้าที่ของตัวท่ออินเตอร์เนี่ยนะครับ ไม่ใช่ให้ทำให้อากาศเย็นนะฮะ ตัวนี้ไม่ใช่หน้าที่ของมันคือไม่ใช่ทำให้อากาศเย็นนะครับแต่หน้าที่หลักของมันก็คือมีหน้าที่นะครับลำเลียงนะครับ ลำเลียงอากาศจากเทอร์โบนะครับให้ได้มากที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดนะครับแล้วปล่อยให้หน้าที่ การระบายความร้อนเนี่ยเป็นของนะครับอินเตอร์นะครับ นี่นะครับหน้าที่ระบายความร้อนเป็นของอินเตอร์นะครับคือหน้าที่ของตัวนี้นะครับคือมีหน้าที่แค่ลำเลียงอากาศนะครับให้ได้มากที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดนะครับตัวหน้าที่ของท่ออินเตอร์นะฮะนี่นะครับจะสังเกตนะครับเห็นว่าท่อที่ออกมาจากเทอร์โบเนี่ยนี่นะครับจะเล็กนะครับมีขนาดเล็กกว่าท่อที่ ผ่านจากอินเตอร์แล้วนะครับเพราะว่า ตัวท่อนี้นะครับ จะต้องให้ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงกับปากเทอร์โบให้มากที่สุดนะครับเพื่อไม่ใช่ให้อากาศเนี่ยครับขยายตัวนะครับเพราะว่าอากาศ เวลาเคลื่อนที่นะครับมันจะไม่ชอบอย่างหนึ่งคือว่าไม่ชอบที่จะพื้นที่ที่มันจะเดี๋ยวขยายนะครับเดี๋ยวหดเดี๋ยวขยายเดี๋ยวหดเพราะว่ามันจะสูญเสียพลังงานไปโดยใช้เหตุนะครับเพราะนั้นก็เลยต้องใช้ ท่ออินเตอร์ที่มีขนาดนะครับใกล้เคียงนะครับกับปากเทอร์โบให้ได้มากที่สุดแล้วครับแล้วก็อัดเข้าตัวอินเตอร์นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับจะใหญ่กว่าตรงนี้นะครับเพราะว่าฝั่งนี้ต้องการนะครับต้องการอากาศที่จะเป็นตัวเหมือนเป็น buffer นะครับเป็นตัวอากาศสำรองนะครับสำหรับในการที่จะดูดอากาศในชุดถัดไปนะครับเพราะว่า คันนี้นะครับมี4สูบนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเครื่องยนต์จะไม่ได้ดูดอากาศพร้อมกัน4สูบนะครับเขาจะดูดทีละ2ทีละ2นะครับเพราะนั้น2สูบแรกที่ดูดไปแล้วนะครับก็เลยต้องมีอีกอากาศอีกชุดหนึ่งที่เป็นตัว support นะครับให้ดูดนะครับอากาศในรอบถัดไปนะครับตรงนี้ก็จะใหญ่นิดนึงนะครับไม่เป็นไรแล้วก็อากาศจะขึ้นที่ช้านิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นฝั่งขาเข้าของ ID นะครับโอเคครับผมได้อธิบายนะครับไปคร่าวๆแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผมจะติดตั้งยังไงนะครับโอเคครับโอเคครับคราวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนนะครับ ชุดนี้ก่อนนะครับเพราะว่าชุดนี้นะครับติดตั้งง่ายสุดเลยนะครับอันนี้ น็อตตรงนี้นะครับจะเป็นเบอร์7นี่นะครับเบอร์7 2จุดเลยนะครับข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์7เช่นกันนะครับ ก็แนะนำนะครับ ให้ใส่ถุงมือก่อนนะครับเพราะว่าชิ้นส่วนของรถเนี่ยค่อนข้างมีความคมนะครับ เอาแค่คลายๆให้หลวมๆพอนะฮะ แล้วก็จุดข้างล่างนะครับแนะนำให้ถอด ชุดตัวนี้ออกก่อนนะครับก็จะเป็นอีกเบอร์หนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเบอร์8นะฮะ โอเคครับคราวนี้ผมก็ได้ถอดชุดนี้ออกแล้วนะครับแล้วก็ได้คลายนะครับ ตัวน็อตนี้นะครับ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะทำการขันตัวนี้อีกตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการดึงท่อ ชุดแรกออกก่อนเลยนะฮะ อันนี้หัวหลุดแล้วนะครับก็จะดึงด้านล่างต่อเลยนะฮะ ก็ท่อนล่างนะครับวิธีการดึงนะครับให้เราโยกซ้ายโยกขวาไปเรื่อยนะครับโยกโยกโยกนะฮะ นี่นะครับหลุดออกมาแล้วนะครับนี่นะครับผมถอดมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ถอดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นี่นะครับเป็นลิ้นก็นี้นะครับผมได้อุด EGR เรียบร้อยนะครับ ลิ้นนี่ค่อนข้างสะอาดเลยนะครับ คราวนี้นะครับฝั่ง ออกของอินเตอร์นะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับจะมีท่อแอร์นะครับ ผมก็ใช้นะครับเป็นท่อ ยางซิลิโคนที่ทาง Flex แถมมาให้นะครับ เพื่อสำหรับป้องกันการเสียดสีนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็ใช้ท่อนะครับ ปิดบริเวณที่ตัวท่อนี้นะครับอาจจะเสียดสีได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมก็ เกรงว่ามันจะเสียดสีตรงท่อแอร์นะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับสายไฟน่าจะเป็นสายไฟพวงมาลัย power นะครับ แต่เดิมนะครับจะอยู่ตรงนี้นะฮะผมต้องตัดออกนะครับเพราะว่า ตัวท่อนะครับไปเบียดกับตัวนี้ค่อนข้าง เยอะอยู่พอสมควรนะครับคือสีนะครับผมต้องตัดออกแล้วก็นี่หาย้ายใหม่นะครับ ก็ติดตรงนี้แล้วนี่ผมต้องใช้ cable tie นะครับรัดนะครับรัด ด้วยนะฮะประมาณนี้นะครับเป็นจุดที่ต้องพึงระวังนะครับกับการเสียดสีนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการเปลี่ยนเป็นท่ออลูมิเนียมนะครับที่มีการให้ตัวที่ยากนะครับเราต้อง พึงระวังนะครับจุดที่จะมีการเสียดสีต่างๆนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับว่าจุดไหนมีการเสียดสีบ้างนะครับเรามาระวังนิดนึงนะครับส่วนการใส่นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ตัวท่อยางนี้ไปก่อนเลยนะครับพร้อมนะครับ ใส่เข็มขัดนะครับรัดไว้แบบหลวมๆก่อนนะครับใส่ไว้ที่ลิ้นปีกผีเสื้อก่อนเลยนะครับ ตัวท่อยางนี้นะครับขนาดนะครับ เขาจะจัดไว้ให้นะครับว่าท่อบนเนี่ยใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับให้เรานะครับจัดเซตไว้เลยนะครับนี่นะครับก็ใส่ท่อนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นท่อข้างล่างตรงนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นท่อบนนะครับ ส่วนท่อล่างนะครับนี่อันนี้เป็นท่อล่างนะครับให้ผมจะใส่ตัวท่อรอไว้ก่อนเลยนะครับ นี่จะใส่ตัวท่อยางอ่อนรอไว้ก่อนเลยนะครับประมาณนี้นะครับส่วนท่อบนผมก็จะใส่รอไว้ก่อนเช่นกันนะครับเอาก็เข็มขัดรัดไว้หลวมๆก่อนนะครับประมาณนี้นะครับก็ ก่อนจะยัดอย่าลืมใส่เข็มขัดก่อนนะฮะ สำหรับเข็มขัดแบบกันคายนี้นะฮะ จะเป็นตัวนี้หัวน็อตตัวนี้นะครับจะเป็นเบอร์พิเศษหน่อยนะครับจะเป็นเบอร์ 9 ครึ่งนะครับซึ่งหายากมากนะครับเป็นหัวเบอร์9 ครึ่งนะครับ นี่ครับจะเป็นเบอร์3/8นะครับ จะสวมพอดีนี้นะครับนี่นะครับ3/8โอเคครับคราวนี้ผมก็ได้ใส่เรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับก็เอาให้ชิดตรงขอบของตัวเบ้าของตัวปีกผีเสื้อนะครับ ก็เว้นนะครับช่องว่างนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีบ่านะครับก็ เอาเข็มขัดรัดบริเวณหลังบ่าของตัวท่อนะครับ ตรงนี้นะฮะ ส่วนไล่มาเรื่อยๆนะครับ จุดจะมีจุดที่เสียดสีตรงนี้ก็คือตัวฐานแบตนะครับก็เอาหายางมาลองนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็มีจุด ที่มีเสียดสีแล้วก็พยายามดูนะครับ ว่าจุดไหนที่เสียดสีได้เราให้หาเอายางมาลองหมดเลยนะครับ ก็เว้นช่องนะครับ เป็นช่องว่างแกปนะครับ ให้ เผื่อระยะในการสั่นนะครับ แล้วก็การให้ตัวของรถด้วยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ จัดให้ดีนะครับ แล้วก็ค่อยๆขันนะครับ อย่าให้แน่นมากนะครับ เดี๋ยวท่อนี้จะบี้ได้นะครับ เอาแค่ตึงๆมือพอนะครับ ประมาณนี้นะฮะโอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ1จุดนะครับ จุดแรกนะครับ ผมว่าก็ไม่ง่ายนะครับ ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่ามันจะยากตรงที่ว่าเราจะจัดยังไงให้ บริเวณจุดนี้กับจุดนี้สมส่วนกันมากที่สุดนะครับ แล้วก็มีการให้ตัวได้มากที่สุด แล้วก็ไม่รบกวนกับตัวท่อที่เป็นท่อยาง ท่อสายไฟ ท่อแอร์ของรถเดิมนะครับ มันจะยากตรงจุดนี้นะครับ ที่เราต้องหลีกเลี่ยงแล้วก็ระมัดระวังพิเศษนะครับ คราวนี้นะครับผมก็ได้ใส่แล้วครับ แล้วก็ ขันเรียบร้อยนะครับ การขันนะครับ เข็มขัดนะครับ ให้อยู่จะต้องให้อยู่บนหลังของบ่าที่เป็นของท่อนะครับ ให้อยู่หลังนะครับ อย่าไปบีบบ่ามันนะครับ ให้อยู่หลังบ่า แล้วก็ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ ให้ชิดนะครับ ให้ชิดขอบพอดีเลยนะครับ นี่นะครับ เข็มขัดตัวนี้นะครับ ดีอย่างหนึ่งคือมันสามารถที่จะล็อกนะครับ ไม่สามารถที่จะให้ตัวหรือคลายออกมาได้นะครับ เป็นเข็มขัดกันคลายนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ ดีอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้แต่ราคาก็จะสูงหน่อยนะฮะ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ตรงนี้นะครับขอบนี้นะครับจะเป็นพลาสติกนะฮะกับท่ออินเตอร์นะครับก็ขันเอาแค่ตึงๆมือนะครับถ้าหลวมหรือมีเสียงลมนะครับให้เราค่อยขันย้ำไปนะครับอย่าให้ขันมากนะครับท่อตรงนี้อาจจะแตกได้เลยนะฮะ ตัวขอบอาจจะแตกหรือบี้ได้เลยนะฮะ หรือจะเป็นตรงนี้ก็เช่นกันนะครับถึงจะเป็นอลูมิเนียมนะครับถ้าเราขันแรงเกินไปก็อลูมิเนียมก็จะบี้ได้เช่นกันเลยนะครับเอาแค่ตึงๆมือนะครับแน่นๆพอเลยนะครับ เอาแค่เราขยับแล้วมันรู้สึกว่า ตัวยางเนี่ยไม่เคลื่อนที่แล้วก็แน่นนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับ1จุดนะครับดูนะครับจุดไหนที่ผมกังวลว่ามันจะเสียดสีผมก็จะใช้ท่อยางนะครับหุ้มไว้นะครับตรงนี้นะครับประมาณนี้นะครับทุกจุดเลยนะฮะ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับทุกจุดจะใส่ด้วยเข็มขัดกันคายหมดเลยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูท่อข้างล่างเลยครับจุดนี้คือจุดที่ยากนะครับจุดที่ค่อนข้างยากนะฮะต่อมานะครับจุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะต้องถอดนะครับ ถอดตัวหม้อกรองออกเลยนะครับเพื่อจะง่ายนะครับต่อการถอดนะครับ นี่นะครับต่อการติดตั้งตัวนี้นะครับต้องถอดหม้อกรองนะครับแล้วก็ถอดตัวท่อยางนี้ออกนะครับ คำแนะนำอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการถอดหม้อกรองเนี่ยมันจะมีตัวนี้นะครับตัว Air 4 นะครับตัว Mass นะครับ Mass Air 4 คราวนี้ถ้าเราขับรถมานะครับหรือเพิ่งจอดรถอย่างเงี้ย ก็แนะนำนะครับแนะนำอย่างหนึ่งคือว่าอย่าเพิ่งถอดตัวปลั๊กนี้ทันทีนะครับเพราะว่าถ้าเราไปถอดเลยอาจจะเกิด error ได้นะครับก็ วิธีการสังเกตก็คือว่าให้เราจนกว่าเราจะไม่ได้ยินเสียงตัวเซ็นเซอร์ต่างๆครับจะเงียบนะครับรถเงียบนะครับถึงจะสามารถถอดได้นะครับประมาณนะครับประมาณ10นาทีนะครับส่วนใหญ่ประมาณ 10-15 นาทีก็ถอดตัวนี้ได้นะครับดึงออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็บีบนะครับบีบบริเวณนี้นะครับบีบแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ นี่นะครับก็หลุดแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ ทำการนะครับ เอากรองนะครับออกก่อนนะครับ นี่นะครับอันนี้ผมใช้เป็นกรองผ้าล้างได้ด้วยนะครับ ก็ถอดกรองมาก่อนนะครับ จากนั้นนะครับคลายเข็มขัดนะครับ เข็มขัดตัวนี้นะครับก็ใช้เบอร์7นะครับคลายได้เลย แล้วค่อยๆโยกดึงออกมานะครับ หลุดแล้วนะครับประมาณนี้นะครับก็จะเห็นเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับอยู่ตรงนี้ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับผมจากนั้นนะครับให้เราถอดอ่างตัวนี้ออกนะครับ ก็จะมีน็อตอยู่ด้านล่างนะครับขันได้เลยนะครับก็ใช้เบอร์8นะครับขันได้เลยนะครับ โอเคครับคราวนี้ผมก็ สามารถดึงออกมาได้แล้วนะครับเพราะว่า เราต้องปลดนะครับ นี่นะครับ มันจะมีตัวนี้นะครับสำหรับล็อกสายนะครับ นี่นะครับบีบออกมาได้เลยนะครับ คราวนี้ก็จะโล่งเลยนะครับคราวนี้ก็จะโล่งแล้ว สาย Air 4นี้แล้วก็เก็บไว้ดีๆเลยนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้โล่งเลยนะครับจากนั้นเราก็จะทำงานได้ง่ายมากขึ้นนะฮะหลังจากเราถอดหม้อกรองเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะถอดตัวนี้ออกนะครับเป็นท่อ ดูดอากาศนะครับตัวเดิมนะครับจะต้องนะครับหนีบเอาคีมหนีบตรงนี้เอาออกนะครับ นี่นะครับแล้วก็ขันนะครับเข็มขัดตรงนี้จุดหนึ่งนะครับก็สามารถดึงท่อกรองอากาศเดิมออกได้แล้วนะครับ ตัวเข็มขัดนะครับจุดนี้นะครับ นี่นะครับผมขันแล้วผมก็ดึงออกมาเรียบร้อยนะครับนี่นะครับดึงออกมาแล้วนะครับทีต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะขันตรงปากเทอร์โบนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะขันตรงปากเทอร์โบนะครับ เข็มขัดจุดนี้นะครับ นี่นะครับตัวนี้ที่นิ้วผมชี้อยู่เนี่ยครับ ก็คือนี่นะครับถ้าเรามองมุมนี้นะครับนี่ไหลลงไปนะครับไหลลงไปมองลงไปมองลงไปก็ จะอยู่จุดนี้นะครับเข็มขัด นี่นะครับผม นี่นะครับ นี่ขันตรงนี้ออกได้เลยครับเบอร์7นะครับ จากนั้นนะครับจะมี ตัวน็อตนะครับข้างล่างเลยนะครับ นี่นะครับที่ผมปลายสายไฟจะเห็นอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับนี่นะครับเป็นน็อตเบอร์10นะครับ ต้องขันออกนะครับประแจนะครับ เบอร์10บล็อกเบอร์10นะครับขันนะครับเสียบแล้วก็สวมแล้วก็ขันเลยนะครับล้วงจากด้านบนก็ได้นะครับ คือบางท่านก็จะมุดใต้ท้องรถนะครับแต่ผมก็ เลือกที่จะขันจากข้างบนดีกว่านะครับผม สิ่งที่สำคัญคือต้องมีไฟฉายนะครับไฟฉายนี่สำคัญมากเลยนะครับ นี่นะครับออกไปแล้วครับน็อตเบอร์10นะครับนี่นะครับขันออกมาแล้วนะครับมีตัวเดียวนะครับถ้าสังเกตเห็นจะเห็นเลยนะครับอยู่มันจะอยู่ตรงเป็นตัวคล้ายๆตัว U อยู่นะครับนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับก็ แนะนำนะครับสิ่งที่ต้องมีนะครับในการขันท่อนะครับก็คือไฟฉายนะครับแล้วก็ ชุดนะครับชุดบล็อกนะครับ นี่นะครับชุดบล็อกแบบนี้นะครับชุดบล็อกแบบนี้นะครับจำเป็นมากเลยนะฮะ เพราะว่ามันจะต้องใช้ ซอกนะครับมีซอกแคบๆหลายอย่างที่ต้องใช้อุปกรณ์พวกนี้นะครับ นี่นะครับต้องมีนะครับ200-300นะครับสามารถหาซื้อมาได้นะครับ คราวนี้ทุกอย่างก็จะหลวมมาแล้วนะครับหลวมสามารถขยับออกมาได้เลยนะครับแล้วก็ดึงขึ้นมาข้างบนได้เลยนะครับ เพราะว่าเราขันตรงน็อตตรงปากเทอร์โบแล้วนะครับแล้วก็ขันน็อตตรงนี้แล้วนะครับก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาท่อออกมาแล้วนะครับผมนี่ ก็จะเป็นลักษณะจากปากเทอร์โบนะครับเป็นตัว U ลงมานะครับแล้วก็ขึ้นเข้าท่ออินเตอร์นะครับประมาณนี้นะครับ น็อตที่ผมขันก็คือจุดนี้นะครับที่ขันออกเมื่อกี้นะครับเบอร์10นะฮะนี่สังเกตดูครับว่าท่อ อันเดิมนะครับจะยาวมากนะครับเป็นโค้งนะครับเดี๋ยวผมหยิบท่อใหม่ให้ดูนะครับนี่นะครับ ท่อเดิมนะครับ ยาวมากโค้งนะครับ ส่วนท่อใหม่สั้นนะครับนิดเดียวเอง เหตุผลนะครับที่ผมคิดนะครับก็หลายๆอย่างนะครับอาจจะเป็นเรื่องของระยะทางนะครับที่เดินทางจากปากเทอร์โบนะครับตรงนี้นะครับระยะทางนะครับ มานี่นะครับ ระยะทางมันไกลนะครับระยะทางมันไกลทำให้อากาศเนี่ยมีเวลานะครับมีเวลาให้มันเย็นขึ้นนะครับก็มีส่วนนะครับเพราะว่า ยิ่งเดินทางไกลเท่าไหร่อากาศก็ยิ่งเย็นมากเท่านั้นนะครับ แต่อันนี้จะสั้นลงนะครับ ยิงเข้าอินเตอร์โดยตรงนะครับอันนี้ก็จะมีโค้งเป็นตัว U นะครับ ถ้าใครทราบเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงเป็นตัว U ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวที่ผมคิดน่าจะเป็นเรื่องของ ระยะทางนะครับทำให้อากาศเนี่ย เย็นตัวลงแล้วก็อุ่นลงนะครับระยะทางนะครับช่วยได้นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการ นอนน้ำมัน ในเรื่องของไอนะครับไอน้ำมันเครื่องที่ออกมาจากปากเทอร์โบนะครับอาจจะมีการนอนด้วยนะครับประมาณนี้ โอเคครับจากนั้นนะครับใช้ท่อนะครับท่อตัว L นะครับสังเกตนะครับจะเห็นด้านหนึ่งใหญ่นะครับด้านหนึ่งเล็กนะครับ ด้านที่เล็กนี่คือจะด้านที่ต้องไปสวมกับเทอร์โบนะครับปากเทอร์โบนะครับส่วนด้านนี้จะไปสวมกับท่ออินเตอร์นะครับเบื้องต้นนะครับลองนะครับไปสวมกับปากเทอร์โบก่อนนะครับว่าติดไหมนะครับถ้าติดนะครับติดตัวถังรถนะครับให้ปาดนะครับ ปาดค่อยๆปาดเข้ามานะครับ ค่อยๆปาดเข้ามานะครับจะปาดทีเดียวนะครับค่อยๆปาดเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็วัดเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับรถแต่ละคันนะครับจะมีระยะไม่ค่อยเท่ากันนะครับก็ ค่อยๆขยับด้านเล็กนะครับด้านเล็กนะครับด้านปากเทอร์โบนะครับ นี่ผมจะเริ่มตัดตั้งแต่2เซนก่อนนะครับนี่ผมจะขยับเข้าไปใน2เซนแล้วผมก็ตัดเลยนะครับนี่นะครับผมก็ได้ตัดออกมาแล้วนะครับประมาณ2เซนนิดๆนะครับนี่นะครับ เพื่อที่จะพอเราสวมกับปากเทอร์โบแล้วมันจะไม่เสียดสีกับ ตัวคัสซีรถนะครับ เวลาสวมก็คือสวมแบบนี้นะครับเพราะว่าด้านนี้ด้านนี้จะไปเสียดสีนะครับนี่นะครับ ก็สวมไปพอดีปุ๊บลองวัดดูนะครับพอได้แล้วปุ๊บก็เอาเข็มขัด ใส่ได้เลยนะครับ นี่นะครับผมก็ใส่นะครับท่อนะครับท่อยางตัว L แล้วนะครับก็สวมมาที่ปากเทอร์โบก่อนนะครับ ก็ดูช่องว่างระหว่างตรงนี้นะครับนี่อย่าครับอย่าให้มันเสียดสีกับตัวถังนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผมก็ได้สวมนะครับท่อไปคร่าวๆนะครับ ก็วิธีการใส่เทคนิคนะครับเทคนิคง่ายๆก็คือว่า หนึ่งคือใจเย็นก่อนเลยนะครับใจเย็นคราวนี้ก็ ค่อยๆนะครับขยับ นะครับขยับให้ท่ออินเตอร์เนี่ย ไม่เสียดสีกับตัวถังรถแล้วก็ ทุกอย่างนะครับต้องให้เข้าล็อกครับอย่างเช่นตรงนี้เทอร์โบเนี่ย ต้องเน้นพิเศษนะครับให้เข็มขัดรัดนะครับตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ขันแน่นนะครับผมก็ขยับขยับให้ทุกอย่างมันกระชับแล้วก็ลงตัวมากที่สุดนะครับแล้วก็ มีระยะให้ตัวด้วยนะครับ มีช่องว่างตรงนี้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ดีจะผมจะขยับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะแน่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับท่อท่อนล่างนะครับ ตรงนี้นะครับก็ เอารอยที่เป็นรอยเชื่อมนะครับไว้ด้านนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็ผมก็ได้ขันให้แน่นเรียบร้อยนะครับไม่ต้องแน่นมากนะครับให้ตึงๆมือนะครับประมาณนี้นะครับ สิ่งที่จำเป็นมากเลยนะครับก็คือถุงมือนะครับ ถุงมือแบบนี้นะครับจำเป็นมากเลยนะครับเพราะว่า รถเนี่ยมีความคมแล้วก็มีเหลี่ยมมี แหลมๆเต็มเลยนะครับถ้าเกิดไม่ใส่ในมือนี่จะเป็นเลือดเต็มเลยนะครับอันนี้จำเป็นแล้วก็ ไฟฉายนะครับจำเป็นนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนนี้มีเทคนิคอย่างหนึ่งคือ ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆค่อยๆปรับค่อยๆปรับเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะลงตัวแล้วก็กระชับพอดีนะครับ นี่นะครับเทคนิคอย่างเดียวคือใจเย็นๆครับมันการใส่จริงๆมันง่ายมากนะครับ จริงๆคือต้องขยับไปเรื่อยๆนะครับขยับไปเรื่อยจนกว่ามันจะลงล็อกของมันนะครับ นี่นะครับเป็นการสวมท่อธรรมดานะครับก็ ใช้แรงนิดเดียวใช้แรงหน่อยแล้วก็ สิ่งสำคัญคือใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ขันนะครับเอาคอพอตึงๆมือนะครับ ถ้ามันหลวมแล้วค่อยย้ำได้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับท่อท่อนล่างนะครับ1จุดนะครับ แล้วก็ท่อท่อนบนอีก1จุดนะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะใส่เป็นท่อนะครับ ท่อ Air 4นะครับที่เป็นสแตนเลสนะครับก็เชิญนะครับชมใน part ต่อไปได้เลยนะครับ